หมอพิมพ์นะคะ วันนี้นะคะ หมอก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นกระแสของสังคมอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็คือเคสเสริมจมูกของคลินิกแห่งหนึ่งนะคะ โดยคนไข้เนี่ยเข้ารับบริการเสริมจมูกด้วยเทคนิคดมยาสลบนะคะ แล้วคนไข้เสียชีวิตระหว่างผ่าตัดนะคะ แต่ว่าวันนี้หมอจะพูดถึงภาวะที่อาจจะเป็นสาเหตุทำให้คนไข้ท่านนั้นเสียชีวิตได้ในระหว่างผ่าตัดนะคะ ก็คือทางการแพทย์จะเรียกว่า malignant hyperthermia นะคะ โดยหมอจะเรียกสั้นๆว่า MH นะคะ ซึ่งภาวะ MH นี้เกิดได้อย่างไรนะคะ โดยสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการที่ร่างกายของเราตอบสนองต่อยาดมสลบอย่างรุนแรงนะคะ จนทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีหัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะคะทำให้ร่างกายต้องใช้ออกซิเจนในการแลกเปลี่ยนก๊าซมากขึ้นนะคะ ขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกได้ไม่ทันนะคะทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดล้มเหลวนะคะนำไปสู่สาเหตุของการเสียชีวิตได้นะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีความเสี่ยงเป็นภาวะ MH หรือไม่นะคะ จริงๆแล้วภาวะ MH เป็นภาวะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะ อาจจะต้องดูประวัติครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ จะมีแนวทางการป้องกันได้อย่างไรนะคะ ที่วินเซนต์คลินิกของเรานะคะ จะมีการถามประวัติครอบครัว แล้วก็กรอกข้อมูลโดยละเอียดของคนไข้ในทุกๆเคสที่ต้องผ่าตัดนะคะ เพื่อเช็คประวัติว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ MH หรือไม่ ห้องผ่าตัดของเราได้มาตรฐานระดับโรงพยาบาล ทุกเคสผ่าตัดด้วยวิธีการดมยาสลบจะมีวิสัญญีแพทย์ดูแลตลอดการผ่าตัดค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หมอจะพาเข้าไปชมห้องผ่าตัดของเรากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หมอก็อยู่หน้าห้องผ่าตัดใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวหมอจะพาชมว่าห้องผ่าตัดที่วินเซนต์คลินิกของเรานะคะ เป็นยังไง เราเข้าไปชมกันเลยค่ะ สำหรับนี่นะคะก็จะเป็นห้องผ่าตัดสำหรับเคสดมยาสลบของเรานะคะ ก็จะมีเครื่องมือผ่าตัดแล้วก็มีวิสัญญีแพทย์ดูแลคนไข้อยู่ตลอดการผ่าตัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ อันนี้เป็นเครื่องดมยาสลบที่ได้รับมาตรฐานนะคะ เราจะตรวจเช็คเครื่องทุกครั้งก่อนที่ผู้ป่วยจะได้รับการดมยาสลบ ก็ยังมีเครื่องนี้ที่เป็นมาตรฐานปกติที่เราต้องใช้คือเป็นเครื่องที่เรียกว่า End-tidal CO2 แล้วก็ Gas Analyzer เครื่องนี้เป็นตัวที่วัดก็คือค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่คนไข้หายใจออก นอกจากนั้นยัง detect ได้ด้วยนะคะ ในกรณีที่คนไข้มีภาวะผิดปกติเช่น MH ที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้
อือฮึ อ๋อ
อันนี้ที่เราเหนือขึ้นมาก็คือจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็น Gas Analyzer หรือเป็นเครื่องที่เอาไว้วัดค่าก๊าซดมยาสลบ
อืม
นอกจากนั้นยังสามารถ detect ได้ด้วยว่าคนไข้ใกล้ตื่นหรือยัง อีกตัวที่ต้องช่วยในการ detect ได้สำหรับภาวะ MH ที่นี่เราก็มีตัววัดอุณหภูมิตัวนี้นะคะ
อ๋อ ที่สำคัญหากเกิดภาวะ MH นี้ที่วินเซนต์คลินิกของเรานะคะ เรามียาด้วยค่ะ ยาตัวนั้นชื่อ Dantrolene นะคะ ที่วินเซนต์คลินิกของเราก็มี standby ยาพร้อมเรียบร้อยค่ะ เรียกได้ว่าได้ข้อมูลครบถ้วนจากวิสัญญีแพทย์จากห้องผ่าตัดกันเลยนะคะ ถ้ามีข้อมูลหรือ topic ที่น่าสนใจหมอจะอัปเดตให้แฟนเพจได้ฟังกันนะคะ เพราะความปลอดภัยของคนไข้คือหัวใจหลักสำคัญของวินเซนต์คลินิกค่ะ